ที่จะได้เป็นส่วนหนึ่ง ในการสนับสนุนขนบธรรมเนียมอันดีงามในส่วนของสถานที่จัดกิจกรรมไม่ว่า
ตัวเรามาอยู่ในสถานที่จริง
ว่าบรรยากาศทุกปีที่ลูกขลับนะคะก็มีความสวยงามของวัฒนธรรมที่มีการสืบทอดกันอย่างยาวนานนะคะ โดยในวันนี้ค่ะเราก็ได้รับเกียรติจากบุคคลสำคัญนะคะในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการที่ร่วมกันกับจัดงานประเพณีรับบัวนะคะหลายท่านจากหลายหน่วยงานทุกท่านล้วนเป็นส่วนสำคัญมีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้เกิดงานประเพณีรับบัวประจำปี 2568 ในปีนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นครับโอกาสแรกโอกาสนี้ผมขอเรียนเชิญท่านนี้ก่อนเลยครับคุณสมบูรณ์บางแก่ชีวิตแล้วก็แสดงออกความศรัทธาแรงกล้าของชาวบางพลีและก็พุทธศาสนิกชนที่ทราบข่าวนะฮะตอนนี้จะเป็นวันธรรมดาเขาก็ตั้งใจมากันโดยเฉพาะกิจกรรมต่างๆที่จะมีขึ้นปีนี้เนี่ย3 4 5 6 4 วันเต็มเลยนะครับทั้งกลางวันกลางคืน
และบรรยากาศในงานในวันนี้นะคะทุกท่านก็ได้ชมการแสดงนะคะในการถึงสัญลักษณ์ของการแบ่งปันการต้อนรับและการสร้างความสัมพันธ์อันดีของกันในประเพณีอีกด้วยนะคะ
เดี๋ยวครับแป๊บนึงครับขอภาพนายกนิดนึงครับ นาย
ครับผมโดยเฉพาะช่วงก่อนออกพรรษานะครับ
แล้วค้างไว้ก่อนนะครับค้างไว้ก่อนนะครับ
พุทธศาสนิกชนนะครับต่างหลั่งไหลกันมานะครับโดยเฉพาะประเพณีรับบัวหรือว่าโยนบัวหนึ่งเดียวในโลกแห่งนี้
ค้างไว้ก่อนนะครับ
ทั่วโลกเนี่ยเขามีการปักหมุดปักปฏิทินเอาไว้ว่าครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าอยากจะมาสัมผัสกับวิถีพุทธต้องมาที่บางพลีสมุทรปราการนะฮะ
และในขณะนี้นะคะผู้ใหญ่ทุกท่านรวมไปถึงท่านนายอำเภอบางพลีก็ได้มีการกราบนมัสการองค์หลวงพ่อโตจำลองณ
อ่า
เรือทรง
นึกว่าจะโยน
ด้วยนะคะ บรรยากาศในวันนี้นะคะก็
เออ
คึกคักนะคะสำหรับการแถลงข่าวการ
ไอเรา เร่ง speed กล้องไว้เต็มที่เลยกะว่าเดี๋ยวโยนแน่
ที่เรียกได้ว่าเป็นประเพณีหนึ่งเดียวของโลกเลยก็ว่าได้นะคะจัดยิ่งใหญ่ทุกปีค่ะปีนี้
แล้วก็แบบตลกขบขันด้วยนะฮะ ตั้งแต่เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะแล้วก็ยังมีการแสดงดนตรีไทยต่อเนื่องเลยใครที่จะมาต้องเตรียมตัวยังไงเดี๋ยว
แถลงข่าวการเปิดงานในวันนี้ขอเชิญทุกท่านไปร่วมรับชม VTR บนเวทีกันพร้อมๆกันเลยค่ะ
ประเพณีหลวงพ่อโตพระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์ของวัดบางพลีใหญ่ในลอยตามน้ำมาทางคลองสำโรงชาวบ้านได้ช่วยกันลงไปอัญเชิญขึ้นจากน้ำและนำมาประดิษฐานไว้ที่วัดบางพลีใหญ่ใน ต่อมาได้กลายเป็นศูนย์รวมความศรัทธาของผู้คนที่นี่ อีกด้านหนึ่งเล่าว่าประเพณีรับบัวมาจากคนมอญปากน้ำประเพณีรับบัวจนถึงทุกวันนี้ และนี่คือประเพณีรับบัวประเพณีที่ได้รับการประกาศให้เป็นมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติโดยกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประเพณีหนึ่งเดียวใน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่งานแถลงข่าวงานประเพณีรับบัวประจำปี 2568 ค่ะ
วันนี้เราสองคนรับหน้าที่พิธีกรนะครับ ผมสถาพรวิยาป่าครับ
และดิฉันโอปอวรัชดาการุญทัศน์ค่ะ
หนึ่งเดียวในโลกของชาวบางพลีสมุทรปราการไปสู่สายตาชาวโลกให้ทั่วถึงนะครับ
กว่า100 ปีเลยนะคะที่ชาวอำเภอบางพลีนะคะได้คงไว้ถึงมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมของชาติ อัตลักษณ์ของชุมชนของชาวบางพลีนะคะ
ด้วย แล้วก็พี่น้องประชาชนของอำเภอบางพลีทุกท่านนะครับ ผู้นำท้องถิ่นทุกคนต้องเรียนอย่างนี้ว่า ในส่วนของการบริหารส่วนจังหวัดนั้นเนี่ยนะครับมีนโยบายอยู่แล้วในเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ แล้วก็กรณีของประเพณีรับบัวเนี่ยนะครับเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงของคัญของประเพณีรับบัวอีกลักษณะหนึ่งก็คือการร่วมมือกันระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ คือในอำเภอบางพลีเนี่ยมีทั้งหมด6-7 ส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นด้วยกัน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยได้ร่วมกันนะครับ ที่จะร่วมกันในการจัดงานประเพณีรับบัวในครั้งนี้ให้เกิดขึ้นนะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดเองเนี่ยนะครับ ก็ยินดีแล้วก็จะให้การสนับสนุนนะครับ เพื่อให้การดำเนินงานเนี่ยไป ได้อย่างดีนะครับ